อุ้ยสองตัวครับหนึ่งตัวหนึ่ง น้ำตื้นๆครับผม นี่ นั่นตัวหนึ่งครับ นี่ อ้าวเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งครับผม เออจังสี่นี่ไหมพอมีกำลังใจย่างหาเนาะ นะครับ น้ำใสๆครับผม สวัสดีครับบ่าวแหยมอีสานซิตี้ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมอยู่ทางไกลทางไกลผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาสุขุสุคนครับ มื้อนี้กับฝนตกแห้งครับบ่าวแหยมก็จะพาออกไต่อึ่งนะครับผม อาจจะมีผลงานนะครับ ก็ไม่ได้กินอึ่งโอ้ ในรอบปียังไม่ได้จับอึ่งอย่างเที่ยวอยู่ฝนมาตกแห้งครับมื้อนี้ก็ถือว่าแห้งเติบนะครับผมน่าจะออกนะครับไปมันมาครับผม มื้อนี้ก็นอนนาครับผมบรรยากาศก็นอนนาก็ครับทีมงาน หมูก็หลบฝนนะครับหมูอ้วนก็หลบฝน <laughs> นอนแล้ว วัด วัด อันนี้ก็ มีท้องครับผม ท้องแล้ว เหมือนเดิมครับผู้เบานอนนะครับ <laughs> ป่ะมันมาครับ ไปจับอึ่งกันแบบนี้ จับอึ่งก่อนจับอึ่งก่อน พอได้ต้ม เห็นแต่เสียงนะครับ เห็นแต่ตาแม่นบ่เนี่ย แม่นบ่ แม่นอยู่ครับแม่นอยู่ นี่ เอาครับผม ตัวแรกแห้งมันครับ นี่อึ่งอย่าง หนึ่งตัวหนึ่งตัว อุ้ย เห็นนะครับอึ่งเผา ครับอึ่งเผาครับ นั่นนั่นนั่น อึ่งเผาอึ่งเผาอือ เอาสองตัวผม มัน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 สองตัวสองตัว ฝนโมแห้งไปเลยครับมันบ่จับคู่ ออกมาบ่หลายปานใด ห้องน่าจะพอได้จับนะครับ เอา สิพอได้ต้มอยู่กี้ครับผมสองตัวแล้ว โอ้แต่ออกมาอย่างเดียวเนาะจับไปเลย คู่บอกคือเก่าครับ <laughs> น้ำบ่ลึก หนึ่งตัวหนึ่งตัวโอ้สองตัว มันกันยาวๆครับ เมื่อกี้แย่งไกลๆโอ้เห็นแต่ตานะครับ เห็นแต่ตาเห็นแต่ตา เจอตัวแล้วครับผม เจอตัวแล้วเจอตัวแล้วโอ้นั่งอยู่นี่เอง นี่ครับ พอตัวจนได้ครับผม อือ นั่งเองเป่งอยู่ห้อยงัวตินะ โอ้ครับ เพิ่มอีกหนึ่งตัวครับผม มัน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  บางตัวก็ไม่ได้จับคู่อยู่ ยังห้องอยู่น้ำมันข้างพัฒนาอยู่นะครับห้องโก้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 อยู่ มีอีกบ่มีอีกบ่ เดี๋ยวมันจะไกลครับผมเห็นแต่ตาครับ แม่นแท้ครับแม่นแท้ ไปแล้ว อุ้ยสองตัวครับหนึ่งตัวหนึ่ง น้ำตื้นๆครับผม นี่ นั่นตัวหนึ่งครับ นี่ อ้าวเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งครับผม เออจังสี่นี่ไหมพอมีกำลังใจย่างหาเนาะ นะครับ น้ำใสๆครับผม ไข่บ่นี่ แม่ไข่บ่ เพิ่มอีกสองตัวครับ โอ้หายากจังหน่อย พอได้กินนะครับ พอได้ต้มพอได้ต้ม พอหายาก <laughs> แต่ว่ายังไม่ที่เป็นเบื้องแมงดาตัวอยู่ไฟ เปิดไฟรอไว้ เห็นตาแล้วเห็นตาแล้ว โอ้ยน้ำหน่อยครับนี่สิไปซ้าย น้ำบ่เลิกอะ ครับ <laughs> เพิ่มอีกตัวหนึงครับผม หนึ่งตัว นั่นตัวหนึงครับ มุดแล้ว นะครับ แค่นี้มันเต้น บ่เร็วคือกบ คันกบเนี่ยโอ้ เอายากครับ อู้นั่นตัวนึงครับพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว นี่ เอา เพิ่มมาอีกสองตัวครับผม เข้ามาใกล้เงียบกิ๊บ ครับสรุปผลงานคืนนี้นะครับ เหมือนกันครับผมได้หลายตัวสมเด็จ <laughs> โอ้ย นี่ครับพอได้ต้มครับผม พอได้ต้มพอได้ต้ม ได้แปดตัว นี่ผลงาน แมงครับ มันนี่จะเป็น แมงดา โอ้มื้อนี้ ได้หลายตัว โอ้แม่นได้หลายตัวได้หลายอย่าง <laughs> มันบ่ใครเข้าปานใด มันเดียนง่ายครับ เมื่อกี้ฝนสงสิตกบัดนี้เดียนง่าย บ่บินมาเลยแมงดาเงียบเก็บ อึ่งเขาก็ได้แปดตัวพอได้ต้มส้มโอ้ครั้งแรกของปีครับผม ได้กินต้มอึ่งน้ำเขาแล้ว มันยังมันออกเต็มที่ครับ ฝนยังไม่ได้แห้งปานใด ออกมาอยู่แต่มันบ่ใครจับคู่ปานใดธรรมดามันจะออกมาจับคู่ รอมึงมื้ออื่นครับ ถ้ามันมัน ถ้าฝนมาแห้ง ครับเย็นง่ายแล้วครับพูน แมงบ่มาแล้ว แมงดาก็เงียบกริบแล้ว เดี๋ยวแต่แมงไม้ซุมนี่ละเอเลี่ยอยู่นี่ เดี๋ยวจังว่ากันครับมื้อเช้าฝุ่นไหลเด้อครับพูนแมงตับเต่าบินเต็มอยู่ เดี๋ยวมื้อเช้าจะมาเรียกเอานะครับ ถึงแมงกิสอน โอเคครับผม